หนวดดำผู้บัญชาการมาแชลดีทิช ค่าหัว 2,247 ล้าน6แสนเบอรี่ ผมแดงแชงส์ ค่าหัว 4,048 ล้าน9แสนเบอรี่ กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม กัปตันชาลัดลินลิน ค่าหัว 4,388 ล้านเบอรี่ ผู้นำสูงสุดแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรร้อยอสูรไคโด ค่าหัว 4,622 ล้าน1แสนเบอรี่ โอ้โห กลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เอ็ดเวิร์ดนิวเกต ค่าหัว 5,046 ล้านเบอรี่ กัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ ราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ ค่าหัว 5,564 ล้าน8แสนเบอรี่